สงสัยท่านผู้ชมคงรอดูว่าผมจะตอบโต้ ทนายเดชายังไง เอาเป็นว่าผมอย่างนี้ดีกว่า จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ไม่มีราคาเลยในสายตาผม
เขาก็แวะมาเยี่ยมพี่เดเห็นพี่เดกำลังเปิดศึกกับนะครับคุณลุง คุณลุงกินเยี่ยวนะครับนะนะนะครับเปิดศึกกับคุณลุงชอบกินฉี่กินเยี่ยวเนี่ยนะครับ
ไม่มี ผมเจอคนมามากแล้วนะ เขาเป็นคนอันดับแรกๆเลยที่ผมไม่ให้คุณค่าเลยแม้แต่นิดเดียว
นะครับก็เลยมาสัมภาษณ์ สัมภาษณ์พี่เดว่าเป็นไงเป็นห่วงพี่เดอะไรต่างไม่ต้องห่วงฉันแล้วครับเพราะว่าผมเป็นแฟนเพลงของเสกโลโซ ไม่ต้องห่วงฉันนะครับไม่ต้องห่วงฉันผมไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับเพราะฉะนั้นก็ เอฟ ซี แล้วก็นักข่าวบอกไม่ต้องห่วงพี่เดนะครับ คุณลุงกินฉี่ไม่มีอะไรที่น่าสนใจเลยแก่ก็แก่ นะครับไม่มีอะไรน่าสนใจสำหรับผมนะ ที่ผ่านมาก็เคยโดนคดีร่วมกันจัดทำเอกสารเท็จ นะครับเกี่ยวกับเรื่องสัญญาค้ำเกี่ยวกับเรื่องการค้ำประกันและทำให้แบงค์เสียหายเป็นพันพันกว่าล้านครับหนึ่งพันกับเจ็ดสิบแปดล้านก็ติดคุกยี่สิบปีอ่ะคุณลุงคนนี้คดีทุจริตเนี่ย
เอาละแต่ไม่เป็นไร เห็นเขาท้าทายมามากนัก ผมก็จะบอกท่านผู้ชมแล้วก็ คุณเดชาด้วยผมว่าคิดว่าคุณคงได้ดูแน่คลิปนี้ ผมจะพูดถึงคุณเป็นครั้งสุดท้าย และไม่พูดถึงคุณอีกเลย สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณอย่าหยุด ช่วยพูดออกมาเยอะๆ
เกี่ยวกับเรื่องการจับทำเอกสารเท็จอ่ะ นะนะครับทำให้แบงค์เสียหาย หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด ล้านครับ นะติดคุกติดตารางคดีทุจริต นะครับนะครับว่าตอนนี้มาก็เที่ยววิพากษ์วิจารณ์ทนายตั้ม ทั้งๆที่ตัวเองก็มีคดีทุจริตติดคุกยี่สิบปี นะครับนะเออเราเป็นคล้ายๆเหมือนกับเป็นรุ่นพี่ก็ไม่ควรจะ วิจารณ์รุ่นน้องรุ่นน้องก็ทุจริต นะครับเราก็เป็นรุ่นพี่นะครับเราก็ไม่ควรวิจารณ์รุ่นน้องนะฝากไว้ เราก็เป็นพวกทุจริตเหมือนกันนะ
พูดมาทุกวันเลย นะฮะ เพราะผมรู้แล้วว่า ในที่สุดเนี่ย สถานการณ์ปากคุณเนี่ย จะเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปเพราะคุณเป็นคนพูดเอง ผมเชื่อว่าปีหน้าเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นปีที่คุณได้รู้ฤทธิ์ผม
ทนายตั้มก็ถูกกล่าวหาว่าทุจริตนะคุณลุงกินฉี่ก็ถูกกล่าวหาทุจริตเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราเป็นรุ่นพี่เคยติดคุกติดตารางมาแล้ว ก็ไม่ควรที่จะนะไม่ควรวิจารณ์รุ่นน้องอ่ะเพราะเราเราวงการเดียวกันวงการทุจริตเหมือนกันอันนี้ก็ฝากฝากไว้นะ นะครับถ้าเราจะวิจารณ์ใครเนี่ยเราต้องโปร่งใสปิ๊งเหมือนพี่เดเนี่ยพี่เดเนี่ยโปร่งใส นะครับถ้าพี่เดไม่โปร่งใสก็สอนหนังสือไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์ให้สถาบันการเงินไม่ได้เพราะประวัติต้องโปร่งใสไม่ใช่ประวัติทุจริตแบงค์ร่วมกันจัดทำรายงานการประชุมการค้ำประกันอันเป็นเท็จแล้วเอาไปกู้เงินแบงค์ได้เงินแบงค์กันไปตั้งพันเจ็ดสิบแปดล้าน นะทำให้ธนาคารเสียหายเป็นธนาคารของรัฐแบบนี้เนี่ยเป็นคนทุจริตนะครับคิดไม่ดีก็ติดคุกติดตารางเราก็ไม่ควรจะไปวิพากษ์วิจารณ์ใคร
นะฮะ บอกว่าเออผมศึกษาโน่นศึกษาคือยอมรับผิดว่าพูดผิด ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมคุณเดชาเรื่องนี้คนเราก็ผิดกันได้ แต่เผอิญผมไปจี้เอาจุด ที่สะเทือนใจคุณมากๆคือผมไปบอกว่าคุณถ้าคุณจะช่วยสิทธาเบี้ยบังเกิดคุณแสดงตัวออกมาเลยดีกว่า อย่าอยู่เฉยๆหรืออย่าอ้อมไปอ้อมมาขี่ม้าเลียบกำแพง นะฮะขี่บุกเข้าไปประตูเมืองเลยแล้วบอกเปิดเดี๋ยวนี้ผมเดชา ทนายจุกรูจะเข้ามาช่วย
นะปิดสถานบินชดใช้เงินหมดหรือยังนะครับเนี่ยหลายเรื่องหลายราวเดี๋ยว นะครับนะถ้าเราไม่ดีจริงไม่ใสจริงก็อย่าไปอย่าไปวิจารณ์คนอื่นว่าชั่ว นะอย่าไปวิจารณ์คนอื่นว่าเป็นโจร เราเป็นโจรหรือเปล่าอดีตนะครับอันนี้ก็ฝากฝากไว้นะจะวิจารณ์คนอื่นต้องดูตัวเองด้วยว่าเราถ้าเราสมมุติว่าเราเป็นโจรอยู่แล้วเราก็ไม่ควรจะวิจารณ์พวกเดียวกันคือโจรด้วยกันนะครับนะ
จริงๆผมก็มีสิทธิ์ที่จะสั่งสอนครับเพราะว่าผมเป็นสื่อมวลชน ผมต่างคุณเดชาตรงไหนรู้ไหม ต่างกันตรงที่ว่าผมมีหน้าที่วิพากษ์วิจารณ์คนได้ เพราะผมทำงานชิ้นนี้มาปีนี้ผมเจ็ดสิบแปดผมทำมาจะตั้ง เกือบห้าสิบปีแล้ว แต่คุณเดชาเป็นทนายความ คุณมาไลฟ์ทำตัวเป็นคนที่ยุ่งเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้น นะฮะ ทำไมผมจะตัดสินคนไม่ได้ ก็ผมดูจากสิ่งแวดล้อมแล้วผมอธิบายเหตุผลเอาหลักฐานมาว่า <coughs> เอาละไม่เป็นไร <coughs> คุณบอกว่าคุณเนี่ยไม่กลัวผม กูไม่กลัวมึง คุณเดชาในโลกนี้เนี่ย ไม่มีใครเขากลัวใครกันหรอก
อย่างพี่แดงเนี่ยใสปิ๊ง ใสแจ๋วนะครับถ้าไม่ใสแจ๋วสอนหนังสือไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์ไม่ได้นะครับ
โดยเฉพาะยิ่งคนอย่างผมเนี่ย ถ้าคุณ อ่านหนังสือพอฉลาดพอได้ติดตามชีวิตผมมาเนี่ย คุณต้องรู้ว่าชีวิตผมไม่มีอะไรที่ต้องกลัวเลยแม้แต่นิดเดียว ใช่ไหมเพราะผมทำหน้าที่ของผม คุณเดชาไม่รู้ใช่ไหมผมเนี่ยโดนฟ้องคดีหมิ่นประมาทตลอดชีวิตการทำงานผมมาเนี่ย เกือบเกือบร้อยหกสิบคดีคุณเดชาหนึ่งร้อยหกสิบคดี ผมไม่ยี่หระเลยแล้วผมก็ขึ้นสู้ตลอดเวลา คุณเดชาจำมาไว้อย่างนะ ผมไม่เคยไปกราบใครเลยเพื่อขอให้ยกโทษให้
ก็ต้องไปสู้กันในศาลนะครับยังเรายังไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกอย่าเพิ่งไปตัดสินทนายตั้มว่าทำผิด นะครับนะการเป็นนักข่าวเป็นสื่อมวลชนก็ต้องนำเสนอข่าวแบบเป็นกลางว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแค่นั้นไม่ใช่ทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษาศาลเตี้ยตัดสินไปเลยทนายตั้มฉ้อโกงอะไรต่ออะไรไม่ได้นะครับนะ
ว่ากับทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด ที่มามีเรื่องกับผมในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องผมบอกถ้าอยากมีเรื่องอย่าถอยนะ ไปให้สุดซอย นะฮะไปให้สุดซอย เหมือนกัน คุณกล่าวหาว่าผมต่างๆ สองสามวันที่ผ่านมานี้ คุณ enjoy มาก บนเรื่องราวที่คุณเดชาฟังให้ดีๆนะครับเป็นเท็จทั้งปวง โกหกพกลมหมดแล้วผมมีหลักฐานพิสูจน์ได้หมด นะ อีกประการหนึ่งคุณต้องเข้าใจอย่างนะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณเดชากับผมหรือทนายสิทธากับผม มันคนละเรื่องระหว่างชูวิทย์กมลวิศิษฎ์กับผมเพราะชูวิทย์เป็นน้องผม เราเรียนโรงเรียนเดียวกันมา ผมไม่ได้ให้อภัยชูวิทย์หรอกแต่ผมลืมเรื่องเขาไปหมดแล้ว วันนี้ผมกอดเขาแน่นเพราะผมรักเขา แต่คุณไม่ต้องมาให้ผมรักคุณหรอกผมไม่รักคุณหรอก
เราเป็นสื่อมวลชนต้องมีจรรยาบรรณมีหน้าที่นำเสนอข่าวไม่ใช่นำมีหน้าที่ในการพิพากษา ว่าคนนั้นทำผิดคนนี้ทำถูกเราไม่ใช่มันไม่มีหน้าที่นะครับ สื่อมวลชนส่วนใหญ่ไม่มีใครเขาตัดสินว่าทนายตั้มทำผิดเขาเพียงแต่ว่าถูกกล่าวหาในชั้นนี้ยังเป็นผู้บริสุทธิ์มีช่องเดียวแล้วครับช่องกินฉี่กินเยี่ยวนี่แหละครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวจะดูว่า ใครกันแน่เพราะคุณมีชื่อมีเสียงมากว่าเวลาคุณ หลังชนกำแพงแล้วคุณเดินไปทางไหนไม่ได้ คุณก็จะคลานเข้ามาแล้วก็ขอโทษขอโพยขออภัย ผมเตือนไว้วันนี้นะคุณเดชานะ ประตูบ้านพระอาทิตย์ไม่ต้อนรับคุณเด็ดขาด
ช่องนี้ตัดสินเลยครับเป็นโจรเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับไอ้แบบนี้เขาไม่เรียกว่าสื่อมวลชนเขาเรียกว่าศาลเตี้ยหรือเปล่านะครับเรียกว่าศาลเตี้ยหรือเปล่าสื่อมวลชนต้องใจเป็นธรรม นะต้องนำเสนอข่าวว่าเขาถูกกล่าวหาไม่ใช่ไปบอกว่าเขาเป็นโจรไร้จริยธรรมศีลธรรม ทำตัวเป็นศาลไป และตัวเองก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนดิบคนดีที่ไหนล่ะมีคดีทุจริตคดีธนาคารร่วมกันจัดทำรายงานการประชุมการค้ำประกันเป็นเท็จทำให้แบงค์เสียเงินเสียทองไป หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด ล้านบาทแล้วติดคุกติดตารางในเมื่อเราเองก็ไม่ใช่คนดีเราก็ไม่ควรที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นว่าเป็นคนเลวเราเองก็ไม่ใช่เป็นคนดีนะครับเราก็มีคดีทุจริตคอร์รัปชัน
ไม่ว่าในกรณีใดๆทั้งสิ้น เมื่อเหตุการณ์ถึงจุดที่ผมได้วางพล็อตเอาไว้เรียบร้อยแล้วใช่ผมวางพล็อตเอาไว้แล้วคุณเดชา ผมจะปล่อยให้คุณ มายืนหน้ากำแพงเมืองผม แล้วตะโกนด่าผม ตะโกนขู่ผมตะโกนท้าทายผมโดยผมไม่ตอบโต้นั้นคงเป็นไม่ได้แต่วิธีการตอบโต้ผมนั้น ผมนิ่ง ผมดูจุดอ่อนคุณอยู่ตรงไหนบ้างคุณมีเต็มไปหมดเลย
พี่สนธิเราก็ไม่รู้ว่าพี่สนธิ จะดีกับพี่อ้อยหรือไม่อย่างไรก็ต้องใช้เวลากันไปนะ ก็ยังเชื่อว่าน่าจะเป็นคนดีก็ไม่ก็ว่ากันไปอะเราไม่รู้ละครับ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่เดนำมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็นับแต่วันนี้เป็นต้นไป นะพี่เดก็จะนำเรื่องราวของพี่สนธิ นะมาเล่าให้พี่น้องประชาชนเป็นรายวันรายวันเพราะว่าพี่สนธิข่มขู่พี่เดว่าจะแฉพี่เดก่อนพี่เดก็ต้องแฉพี่สนธิเป็นการตอบแทนนะครับอย่าลืมว่าผมประกอบอาชีพนักกฎหมายผมก็ต้องมีข้อมูลพอสมควรผมก็ต้องเริ่มเปิดโปงเป็นรายวันไปนะครับแล้วก็วัดกันที่หลักฐาน
ลำพังแค่ที่คุณพูดในเรื่องที่ไม่จริงกับผมเนี่ย มีอยู่ประมาณสิบเรื่องหรือสิบสองเรื่อง คุณคิดว่าคุณฉลาดแล้วใช่ไหม ที่คุณพูดว่าสื่อใหญ่โดยไม่เอ่ยชื่อเนี่ย แล้วคุณก็หวังว่าเนื่องจากคุณไม่เอ่ยชื่อจะเป็นผมได้ยังไง คุณก็พลาดไปหลายจุด คุณลงโพสต์ว่าสนธิโกง หนึ่งพัน กว่าล้าน
หนึ่งพันเจ็ดสิบแปดล้าน
หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด ล้านตั้มโกงเจ็ดสิบเอ็ดล้านเจ็ดสิบสองล้าน ทำไมตั้มโดนคุณสนธิไม่โดน ผมรู้ว่าคุณไปเอาคำพิพากษา ของศาลมาในกรณีที่ ดี เอ็ม Group ทำผิดพลาดในเรื่องของพรบหลักทรัพย์ ถ้าคุณฉลาดสักนิดหนึ่ง ซึ่งผมไม่แน่ใจคุณมีหรือเปล่าความฉลาดตรงนี้ของคุณ คุณไปเอาคำพิพากษาศาลฎีกามาอ่านแล้วคุณดูคำฟ้องของอัยการ อัยการไม่ได้ฟ้องผมในเรื่องผม โกง ฉ้อโกง แต่อัยการฟ้องผมในกรณีผมผิดพระราชบัญญัติตลาดหลักทรัพย์
ช่องนี้ตัดสินแล้วครับเป็นโจรเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับไอ้แบบนี้เขาไม่เรียกว่าสื่อมวลชนเขาเรียกว่าศาลเตี้ยหรือเปล่านะครับเรียกว่าศาลเตี้ยหรือเปล่าสื่อมวลชนต้องใจเป็นธรรม นะต้องนำเสนอข่าวว่าเขาถูกกล่าวหาไม่ใช่ไปบอกว่าเขาเป็นโจรไร้จริยธรรมศีลธรรม ทำตัวเป็นศาลไป และตัวเองก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนดิบคนดีที่ไหนล่ะมีคดีทุจริตคดีธนาคารร่วมกันจัดทำรายงานการประชุมการค้ำประกันเป็นเท็จทำให้แบงค์เสียเงินเสียทองไป หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด ล้านบาทแล้วติดคุกติดตารางในเมื่อเราเองก็ไม่ใช่คนดีเราก็ไม่ควรที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นว่าเป็นคนเลวเราเองก็ไม่ใช่เป็นคนดีนะครับเราก็มีคดีทุจริตคอร์รัปชัน เราเป็นสื่อมวลชนต้องมีจรรยาบรรณมีหน้าที่นำเสนอข่าวไม่ใช่นำมีหน้าที่ในการพิพากษา ว่าคนนั้นทำผิดคนนี้ทำถูกเราไม่ใช่มันไม่มีหน้าที่นะครับ สื่อมวลชนส่วนใหญ่ไม่มีใครเขาตัดสินว่าทนายตั้มทำผิดเขาเพียงแต่ว่าถูกกล่าวหาในชั้นนี้ยังเป็นผู้บริสุทธิ์มีช่องเดียวแล้วครับช่องกินฉี่กินเยี่ยวนี่แหละครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวจะดูว่า ใครกันแน่เพราะคุณมีชื่อมีเสียงมากว่าเวลาคุณ หลังชนกำแพงแล้วคุณเดินไปทางไหนไม่ได้ คุณก็จะคลานเข้ามาแล้วก็ขอโทษขอโพยขออภัย ผมเตือนไว้วันนี้นะคุณเดชานะ ประตูบ้านพระอาทิตย์ไม่ต้อนรับคุณเด็ดขาด